031ตั้งกล้องยัง
ตั้งแล้วครับตั้งแล้วครับ
ขอประกอบภาพแจ้งมาแบบ
สวัสดีครับ เพื่อนแฟนเพจ Zoom Rayong วันนี้อยู่กับ แอดมิน031นะครับ031 มาตรวจสอบอุบัติเหตุครับอุบัติเหตุรถยนต์ชน
ไปแล้วพี่โจ้
เสาบอกทางนะครับ ครับ อยู่ถนนสุขุมวิทนะครับถนนสุขุมวิท ถนนสุขุมวิทฝั่งขาออก เมืองระยองนะครับมุ่งหน้ามาบตาพุดนะครับมุ่งหน้ามาบตาพุด ตอนนี้มีรถยนต์ ชนกับเสาไฟเสาบอกทางนะครับเสาบอกทาง ครับ เพื่อนแฟนเพจที่ใช้รถใช้ถนนก็ ควรระมัดระวังหน่อยนะครับควรระมัดระวังหน่อยครับ ตรง เลยปั๊มปตทมานะครับเลยปั๊มปตทมา จะถึงแยก เนินสำลีนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เป็นรถยนต์นะครับรถยนต์ ชนเสาบอกทางนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ อาสาสว่างพรกุศลครับ นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับช่วยกันแชร์ครับช่วยกันแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับตอนนี้ญาติยังไม่รู้นะครับ ตามหาญาติด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ตามหาญาติหน่อยครับ ครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ อาสาสว่างพรกุศลครับ ที่นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล กรุงเทพระยองนะครับกรุงเทพระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ช่วยกันแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับ ตอนนี้ญาติยังไม่รู้ครับญาติยังไม่รู้นะครับ ครับ ถนนสุขุมวิทนะครับเหตุเกิดอยู่ถนนสุขุมวิท ครับ มุ่งหน้า มาบตาพุดนะครับ หรือ มาจากมาบตาพุดมุ่งหน้าเข้าเมืองนะครับเพราะอยู่เกาะกลางพอดีนะครับ เลนฝา ท่านที่เดินทางมาจากมาบตาพุดนะครับ เลยแยกเนินสำลีมาก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ครับ ครับเพื่อนแฟนเพจที่เดิน ทางมาจากมาบตาพุดเข้าเมืองนะครับ มาถึงจุด เกิดเหตุนะครับ ก็ควรระมัดระวังหน่อยนะครับควรระมัดระวังหน่อยนะครับ มีเจ้าหน้าที่อาสาสว่างพรกุศลนะครับเปิดไฟวาบๆอยู่นะครับเลนฝาเลยนะครับ เนี่ยฝั่งเข้าเมืองก่อนถึงปั๊มปตท.นะครับ เลยแยกเนินสำลีมานะครับ ครับควรระมัดระวังหน่อยครับ ครับตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ อาสาสว่างพรกุศลนะครับเปิดไฟวาบๆให้นะครับ แจ้งเตือนว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เป็นรถยนต์นะครับรถยนต์ กี่ประตูเดี๋ยวผม
แฟนเพจถามแจ้งทะเบียนหน่อยครับ
ดูก่อน แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับตอนนี้ทะเบียนข้างหน้าไม่รู้หล่นหายไปไหนครับเดี๋ยว ผมหาทะเบียนก่อนครับ ทะเบียนอยู่ด้านหลังนะครับทะเบียนอยู่ด้านหลังเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับตอนนี้ฝนตกด้วยลำบากหน่อยนะครับลำบากหน่อย เดี๋ยวผมเดินไปหาทะเบียนก่อนนะครับ เป็นรถยนต์4ประตูนะครับ รถยนต์4ประตูดีแม็ก ครับดีแม็ก4ประตูนะครับ ครับนี่สภาพถุงลมแตกหมดเลยครับ ครับเดี๋ยวผมไปดูทะเบียนให้นะครับดูทะเบียนให้โอ้โหตอนนี้ฝนตกลำบากมากเลย ฝนตก ครับป้ายทะเบียนนะครับ ขอไข่ทอทุง2267 ระยองนะครับ ป้ายทะเบียนขอไข่ทอทุง2267 ระยองนะครับ ช่วยกันปักหมุดให้ด้วยนะครับ ขอไข่ทอทุง2267 ระยองนะครับ เป็น ดีแม็กนะครับดีแม็ก4ประตูนะครับดีแม็ก4ประตูนะครับ ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลนะครับ ได้นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้ปลอดภัย ครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ นี่ครับรถ สภาพรถครับ เพื่อนแฟนเพจก็ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ ช่วยกันแชร์หน่อยท่านที่เดินทางมาจากมาบตาพุดนะครับ มาบตาพุด เข้าเมืองนะครับเข้าเมือง เลยแยกเนินสำลีมาจะมีไฟวาบๆอยู่นะครับมีไฟวาบๆอยู่ ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับใช้ความระมัดระวัง ครับใช้ความระมัดระวังกันสักหน่อยนะครับตอนนี้ฝนตกถนนลื่นด้วยนะครับฝนตกถนนลื่น ครับควรระมัดระวังหน่อยนะครับ ช่วยกันแชร์เลยนะครับช่วยกันแชร์ตามหาญาติช่วยกันแชร์ เตือนเพื่อนๆที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันนะครับ ว่า เลยสะพานเนินสำลีมานะครับฝั่งขาเข้าเมืองระยองนะครับ ก่อนถึงปั๊มปตท. มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลได้เปิดไฟวาบๆอยู่นะครับเปิดไฟวาบๆให้ท่านได้รับรู้นะครับให้ท่านได้รับรู้ว่า ตรงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ครับใช้รถใช้ถนนก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับช่วยกันแชร์ตามหาญาติตอนนี้เจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลครับนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลและ กรุงเทพ Rayong นะครับกรุงเทพ Rayong เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเนี่ย สภาพรถนะครับ แหลกเลย ครับ ช่วยกันแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับช่วยกันแชร์ตามหาญาติ ช่วยกันแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับ ครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บได้ ส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ระยะโลครับ
โดย เจ้าหน้าที่อาสาสว่างพรกุศลนะครับเจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลนะครับ
เดี๋ยว027 ขออนุญาตรายงาน
ได้นำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพ Rayong เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในช่องไทยแลนด์นะ
ก็ขอ ให้ปลอดภัยนะครับขอให้ปลอดภัยเป็นกำลังใจให้นะครับ จากใจ Zoom Rayong นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เพื่อนแฟนเพจนะครับ ช่วยกันกดแชร์ ให้เจ้าหน้าที่หน่อยนะครับเจ้าหน้าที่อาสาสว่างพร เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่สว่างพร เป็นกำลังใจให้ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ประกาศลายตรงตลาดที่เห็น ว40
ครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ครับ
ทราบ
ครับ เพื่อนที่ใช้รถใช้ถนนสองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับฝั่งที่เดินทางมาจากเมืองระยอง เลยปั๊มมานะครับปั๊มปตท.มา ฝั่งขา เข้ามัตตพุทธนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ตรงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดแชร์ ญาติผู้ได้รับบาดเจ็บจะได้รับรู้นะครับ ว่าตอนนี้ มีอุบัติเหตุนะครับ ครับ
ก่อนอยู่ที่500
โอ้ย
กว่าครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แรงมากครับ ครับแรงมาก เพราะตอนนี้ฝนตกด้วยครับฝนตกหนักถนนมันลื่นนะครับใช้รถใช้ถนนก็ ควรระมัดระวังหน่อยนะครับ ใช้รถใช้ถนน ควรระมัดระวังหน่อยนะครับ ตอนนี้ถนนลื่นมากนะครับถนนลื่นมาก ครับ เพื่อนแฟนเพจก็ ช่วยกันกด แชร์ด้วยนะครับกดแชร์ เตือนเพื่อนๆด้วยกันนะครับใช้รถใช้ถนน ควรระมัดระวังหน่อยนะครับควรระมัดระวังหน่อยนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับฝนตกถนนลื่น ตอนนี้ลื่นมากเลยนะครับฝนก็กำลังตกหนักเลยครับฝน กำลังตกหนักเลยนะครับ เบาๆหน่อยนะครับเบาๆหน่อยนะครับ ครับตอนนี้เบาๆหน่อยนะครับ เพื่อนแฟนเพจกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้รับรู้เลยนะครับ ใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังหน่อยนะครับ ฝนตกหนัก ฝนตกหนักตอนนี้ฝนตกหนัก
ค่ะโจ้ อุบัติเหตุตรงแยกเนินสำลีค่ะเดี๋ยวจบรายงานแล้วเดี๋ยวฝากขอภาพแนวตั้งภาพนะคะเอามุมที่รถมันขอถอยอยู่อะค่ะ
ครับใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังหน่อยนะครับ ครับฝนตกถนนลื่นมากนะครับฝนตกถนนลื่นมาก เบาได้ก็เบากันนะครับเบาได้ก็เบากันนะครับ โอ้โห สภาพ ครับ ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับช่วยกันกดแชร์ เป็นรถอีซูซูดีแม็กนะครับ เป็นรถดีแม็กนะครับ ทะเบียน ขอไข่ทอทง2267 ระยองนะครับ2267 ระยองนะครับ ครับ2267 ระยองนะครับ ขอไข่ทอทง2267 ระยองนะครับ ครับ ช่วยกันเตือนเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนๆที่เดินทาง มุ่งหน้ามาจากมาบตาพุด เดินทางเข้าเมืองนะครับเข้าเมือง ก็เบาๆกันหน่อยนะครับเบาๆกันหน่อยนะครับ ฝนตกถนนลื่น ลื่นจัดเลยครับ แล้วก็ มีรถเจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลนะครับ มาอำนวยความสะดวกเปิดไฟวาบๆให้ท่านได้รู้นะครับให้ท่านได้รู้ ว่าตรงนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพื่อนแฟนเพจทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ เดินทางมาจากมาบตาพุดนะครับเดินทางมาจากมาบตาพุด ฝั่งขาเข้าเมืองระยองนะครับก่อนถึงปั๊มปตท. ควรระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ031ก็ได้รายงานมา เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนแฟนเพจทุกท่านทุกนายนะครับ ช่วยกันกดแชร์ตามหาญาติด้วยนะครับ ตามหาญาติผู้ได้รับบาดเจ็บครับ ตอนนี้ เจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลครับ นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาล กรุงเทพระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ ผม031ก็ขอฝาก เพื่อนแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ โปรดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ซูมไทยแลนด์นะครับซูมไทยแลนด์ ครับ โปรดติดตามช่องซูมไทยแลนด์ แล้วก็ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ ครับ นี่แหละ ที่มาของ Zoom Rayong ครับ คิดให้ทำให้ครับไม่ได้คิดเอาทำเอาครับ รวดเร็วฉับพลันทันเหตุการณ์นะครับ เราจะนำเสนอข่าวสดๆใหม่ๆ ให้เพื่อนแฟนเพจทุกท่าน ได้รับรู้รับชม กันทุกๆวันนะครับ สุดท้ายนี้ 031 ก็ขอขอบคุณ เพื่อนแฟนเพจทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามชมอยู่ ก็ขอ จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีจาก031